มาแล้วครับโอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ อาชิวครับอาชิวสุดยอดครับโอ้ โอ้ ไป โอ้ยหมดแรง นิดเดียวนิดเดียว โอ้โหผ่านพ้นไปได้ครับ เหลือครับเหลือ ผู้หญิงครับสุภาพสตรี lady <laughs> ขับวิบาก lady ขับวิบากสองคนช่วยกันอยู่ครับ นี่ โอ้ไกลขนาดซูมได้ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห ไหวไหมไหวไหม ขายาวๆ ได้ครับได้อยู่ได้อยู่ สุดยอดครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ต่อไปครับต่อไปเร่งไปเร่งไปโอ้โห ขึ้นได้แล้วเว้ยเว้ยเว้ยระวังระวังระวัง ไก่ใช่ยกได้โอ้น้ำน้ำเปล่าอ่ะ น้ำมันอ่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เกือบรอแล้วครับ เกือบรอแล้ว
โชว์โชว์อันนี้คือว่าโชว์
โชว์โชว์ ไม่ได้ล้มนะครับตั้งใจโชว์เฉยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังระวัง
เขาสามเนี่ยทางงอแล้วก็
ไอ
เบรกหลังไม่มี
อ๋อ
โชว์โชว์ อันนี้ไม่ได้
ไอชิวแรงกันก็ยกทีรถหงายเลย
ยกลอยเลยเว้ย
เอาครับ อ้าว ผ่านไปได้ครับสวยๆครับ สุดยอดพี่สุดยอด เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้สนุกไหมครับ
ตายตรงนี้แหละ
ดีแล้วขึ้นมาถึงนี่
เหนื่อยสุด
จะผ่านแล้วครับจะผ่านแล้ว
ๆวันนี้ วันนี้ลดไปห้าโล
โอ้ยวันนี้ลดไปห้ากิโลแล้ว
อันนี้มันทางมันยากกว่าดอยผักกูดอีกเนาะ
ใช่ใช่
เราไม่ไหว
แล้วไปคนนี้โอ้หลับตาสบาย สมมติผมไม่ตกอ่ะ
วันนี้พี่ๆเขาพามาเที่ยวนะครับนี่ครับพี่น้องสายลุยครับก็เลยมาแจมกับเขา
สุดไม่ไหวเลย
ขึ้นไปได้แล้ว
เหนื่อยมาก
เหลือแค่นิดเดียวนะครับ เอ๊ะพี่มันเหลือกี่ดอยนะใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
สองร้อย
สองดอย
ขอนั่งหน่อย
พักผ่อนพักผ่อน
เรามองไม่ยันเลย
คิดว่าจะให้
แค่เดินมาก็เหนื่อยสุดๆแล้ว
คิดว่าวันนี้จะให้ถึงรอบที่สองนี่จะให้ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยรอบที่สามนี่จะให้ผ่านวันนี้น่าจะผ่านแล้ว
ตายรอบสองรอบสองนี่ยอมแพ้แล้วค่ะ
วันนี้จะผ่านแล้ว